ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda PCX ตัวเตาแก๊สนะครับ150ตัว LED นะครับเนี่ย รถปี59นะครับรถสวยเลยนะครับสวยใสเลย ไมล์แท้ 1,000% ฮะหมื่นฟโลนะครับ นี่ แท้ไม่แท้ดูตามแมวเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมดูซับใสมันนะ ไม่ใช้ไป 15,844 โลนะครับ ดูรอบๆคันฮะรถสวยนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะฮะมีขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยฮะโอ้โหอย่าไปซีเรียสมัน นี่ครับ คันนี้ดาว 5,900 พอ ดาว 5,000 เอ้ยถ้า 5,900 เปล่าวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องไปดูเรทก่อนนะครับขอโทษที เครื่องฟื้น เงินสดขายอยู่ 59,900 บาทนะครับ 59,900 บาทนะครับที่เหลือ ดาวเอานะฮะยอดจัดน่าจะได้ 54,000 นะครับยอดจัดน่าจะได้ 54,000 นี่ฮะเป็นตัวเตาแก๊สนะครับ <coughs> รถสวยนะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ อำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายส่งได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ปล่อยดาว 6,900 นะครับ 6,900 นะครับส่งเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะฮะ ดาว 6,900 นะครับ เงินดาวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลดให้ได้นะฮะถ้าเครดิตดีเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคตอนนี้เปิดเป็นราคานี้ก่อนนะ ครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะรายละเอียดเงินสดเงินผ่อนเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวให้ดูนะครับสวัสดีครับ